มึงโหดเกินไปแล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งล่าสาวสองสุดโหดฆ่าเพื่อนตัวเอง คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้ ฟังดูแล้วโหดเหี้ยมอำมหิต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นักศึกษาหนุ่มคนหนึ่ง อายุ 21 ปี มีเพื่อนเป็นสาวสอง แล้วระหว่างสาวสองคนนี้กับนักศึกษาหนุ่มคนนี้อายุ 21 ปีเนี่ยอายุเท่ากัน เรียนอยู่ที่เดียวกัน แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ย นักศึกษาหนุ่มปีหนึ่งคนนี้อายุ 21 ปีเนี่ย ออกจากห้องไปข้างนอก ภาพจากกล้องวงจรปิดตามข่าวที่ท่านดู คงได้เห็นกันแล้ว นักศึกษาหนุ่มปีหนึ่งอายุ 21 ปีคนนี้ ออกไปข้างนอก จากห้องที่หอพักตัวเอง แล้วสักพักหนึ่งก็กลับเข้ามา ไม่ได้กลับเข้ามาคนเดียว มีสาวสองเดินตามกลับมาที่ห้องด้วย สาวสองคนนี้มีลักษณะ ตัวใหญ่บึกบึน ไม่ได้มีความสะสวยแต่อย่างใด ดูแล้วน่ากลัว เพราะเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ ออกแนวตุ้งติ้งถือกระเป๋า แล้วก็เดินตามนักศึกษาปีหนึ่งคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนเรียนอยู่ที่เดียวกัน มาที่ห้องของเขาด้วย อีสาวสองนี่ก็เดินตาม เพื่อนปีหนึ่งคนนี้มาที่ห้องพักด้วย แล้วห้องพักนี้นะครับก็เป็นหอพัก อยู่ท่ามกลางชุมชนคนมากมาย มีคนพลุกพล่านนะครับ ใกล้สถานที่เกิดเหตุนั้น ผมเคยอยู่แถวนั้นมาก่อน จึงคุ้นเคยกับสถานที่เกิดเหตุแถวนั้นดี แถวนั้นเขาเรียกว่าซอย8ตามข่าวที่บอกไปนะครับ ทีนี้ อีสาวสอง หลังจากเดินตามเพื่อนนักศึกษาปีหนึ่งเข้าไปในห้องด้วยแล้ว ก็หายไปสักพักหนึ่ง และอีกสักพักกล้องวงจรปิดจับได้ ก็คืออีสาวสองเนี่ย ที่เดินตามเพื่อนนักศึกษาหนุ่มปีหนึ่งเข้าไปในห้องเนี่ยวิ่งออกมาพร้อมกับเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อกางเกงตัวเดิม พร้อมกับหิ้วกระเป๋าเดินดิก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 รีบหนีออกมาจากห้อง ที่ตอนแรกตัวเองเดินตามเพื่อนตัวเองเข้าไปที่ห้องนี้ และตอนหลังเพื่อนตัวเองไม่ได้ออกมาด้วยที่เป็นเจ้าของห้องอีสาวสองนี่วิ่งหนีออกมาจากห้องไม่รู้วิ่งหนีอะไรมา ดูลุกลี้ลุกลน พอวิ่งหนีออกมา กล้องก็จับไว้ได้ แล้วมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ที่มันขับมาตอนแรกเนี่ย หลบหนีไปด้วย คุณผู้ชมครับ หลังจากที่อีสาวสองคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อน มหาลัยเดียวกัน กับเจ้าของห้องที่หอนี้ อายุ 21 ปีเท่ากันด้วยนะครับ หลังจากที่อีสาวสองวิ่งหนีออกไป มันก็มี กลุ่มควัน สีขาว โพยพุ่งออกมาจากห้องพักนักศึกษาหนุ่มคนนี้ หลังจากที่อีสาวสองวิ่งหนีออกจากห้องไปแล้วก็มีกลุ่มควันโพยพุ่งออกมาจากห้องพักนักศึกษาหนุ่มวัย 21 ปีคนนี้ ข้างห้องเขา เดินมาเห็นแล้วเขาก็ได้กลิ่นควันเขาเลยไปรีบ หยิบถังดับเพลิง เข้าไปช่วยดับ พอเข้าไปช่วยดับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นห้องที่อีสาวสองวิ่งหนีออกไป เจ้าของห้องที่เป็นนักศึกษาหนุ่ม ถูกไฟคลอก จากการถูกวางเพลิง ไฟลุกท่วมตัวแล้วก็มีผ้า คลุมอยู่ด้วย น่าจะเป็นการกระเสือกกระสนและดิ้นรนจนไปจับผ้าจนผ้ามา อยู่ที่ร่าง ของผู้เสียชีวิต แล้วนอกจากผู้เสียชีวิตจะโดนไฟคลอกในห้อง นะไฟคลอกเต็มตัวเลยไฟลุกท่วมห้องเลย นอกจากนั้นยังเจอมีดครับ เจอมีด ทิ่มเข้ามาที่ปลายคิ้วหนึ่งแผล ทิ่มเข้ามาที่คางอีกหนึ่งแผล และทิ่มเข้าไปที่หน้าอกของนักศึกษาหนุ่มคนนี้ อีกหนึ่งแผลตัดขั้วหัวใจ ถ้าไม่ใช่ฝีมือของอีสาวสองที่มันตามเพื่อนมาแล้ว หลังจากเกิดเหตุอีสาวสองนี้วิ่งหนีออกจากห้อง แล้วหลบหนีไปมันจะเป็นฝีมือใครนอกจากอีนี่แหละครับ ทำไมจิตใจถึงเหี้ยมโหดขนาดนี้ จริงๆข่าวนี้ผมก็ไม่อยากจะเล่า เพราะมันดูแล้วหดหู่มาก ท่านอาจจะทราบข่าวกันไปบ้างแล้ว ทำให้ภาพลักษณ์ ของคนที่เขาเป็นสาวสองที่เขาเป็นคนดีทั่วไปที่เขามีความสามารถเรียนก็เก่งทำงานก็ดีเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์สาวสองคนอื่นเนี่ยเขาเสียหายหมดเพราะมึง อีกระเทยร่างยักษ์ อีฆาตกร ไม่ต้องบอกว่า มันจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าที่ทำอาจจะไม่ใช่สาวสองคนนี้ก็ได้กล้องวงจรปิดมันจับภาพเอาไว้ได้มีคนเดินตามน้องนักศึกษาหนุ่มคนนี้เข้าไปคืออีนี่แค่คนเดียวแล้วหลังจากที่เกิดเหตุ อีนี่ก็เป็นคนวิ่งออกมาจากห้องนักศึกษาหนุ่มคนนี้ แล้วเขาก็เข้าไปเจอศพว่าศพนั้นกำลังถูกเผา อาจจะถูกเผาตอนที่กำลังยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่เสียชีวิตในขณะนั้น และที่ศพยังมีรอยมีด ที่คิ้ว ที่ใต้คางที่หน้าอก โหดเหี้ยมอำมหิตเกินคน เพิ่งอยู่แค่ปีหนึ่ง และเป็นเพื่อนมหาลัยเดียวกัน ไม่รู้นะว่าสาเหตุ จริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร แต่ไม่ควรทำแบบนี้ มันเกินมนุษย์ พ่อแม่ส่งให้มาเรียน แล้วน้องนักศึกษาหนุ่มที่เสียชีวิตเนี่ย น้องนักศึกษาหนุ่มที่อยู่ปีหนึ่งที่เสียชีวิตเนี่ยเขาทำงานเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียนเขาเดินทางมาจากภาคใต้ เพื่อมาเรียนที่กรุงเทพนนทบุรี มาเรียนที่มหาลัยชื่อดังแห่งนี้แล้วก็ทำงานส่งตัวเองเรียน และอีกคนที่ตามเข้าไปในห้องนักศึกษาหนุ่มคนนี้ ที่เป็นเพื่อนวัยเดียวกันเนี่ยที่เป็นอีสาวสองเนี่ย ถ้าไม่ใช่ฝีมืออีนี่อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือผี เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ได้จับคนอื่นได้อีกเลยมีแต่จับอีสาวสองร่างยักษ์นี้ได้แค่คนเดียวที่ตามน้องนักศึกษาปีหนึ่งนี้เข้าไปในห้องแล้วหลังจากนั้นมันก็วิ่งออกมา หลังจากที่อีสาวสอง วิ่งออกมาจากห้องเพื่อนเนี่ย มันก็มีกลุ่มควันโพยพุ่งออกมาจากห้อง แล้วคนก็เขาก็หิ้วถังดับเพลิงเข้าไปช่วยดับไฟปรากฏว่าไปเจอศพเจ้าของห้อง ที่เป็นนักศึกษาหนุ่มปีหนึ่งเช่นเดียวกันเนี่ย ที่เขาเป็นเจ้าของห้องเนี่ยนอนอยู่ในกองเพลิง แล้วก็มีผ้าคลุมอยู่มีไฟลุกท่วมมีบาดแผลที่คิ้วที่คางที่หน้าอกโดนมีดแทง ถ้าไม่ใช่ฝีมืออีสาวสองนี้ก็ไม่มีใครแล้ว แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังล่าตัวมันอยู่อีกระเทยเหี้ยม ทำให้วงการกระเทยสาวประเภทสองที่เขาทำมาหากินที่เขาขยันที่เขาตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานในเสื่อมเสียเพราะมึงคนเดียว อีควาย รูปร่างก็ยักษ์ใหญ่โตมโหฬารน่ากลัว นักศึกษาหนุ่มปีหนึ่งที่เป็นเจ้าของห้องก็ตัวบางร่างน้อย เป็นผู้ชายตัวเล็กนิดเดียวแต่อีกระเทยร่างยักษ์นี่ตัวเบลเลอร์ ไม่รู้นะสาเหตุที่มันเกิดเหตุที่มันไปฆ่าเขาเนี่ย มันจะเกิดจากอะไร แล้วมึงกล้าเผาเขาในห้องที่มันเป็นห้องหอพักที่อยู่ในชุมชนซอยเนี้ย มึงกล้าเผาได้ไงถ้าเกิดมึงเผาไปแล้วไฟลามไปลุกห้องอื่นด้วยแล้วตรงนั้นเป็นแหล่งชุมชน มันจะไม่ได้เผาแค่ห้องนี้ห้องเดียวมันจะเผาไปทั่วทั้งตึกมันก็จะเกิดเหตุไฟไหม้ทั้งชุมชนขึ้นมาทำไง อีควาย โหดเหลือเกิน พ่อแม่ส่งให้มึงมาเรียนแต่เสือกมาเป็นฆาตกร แล้วในระหว่างที่เขา เกิดเหตุรับแจ้งว่ามีไฟไหม้ในห้องหอพักนักศึกษาในซอยนี้ ก็ยังมีรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งสอดคล้องกันนั่นก็คือ มีรถมอเตอร์ไซค์ ที่จอดอยู่หลังมหาลัย ที่ นักศึกษาสองคนนี้ทั้งอีฆาตกรทั้งนักศึกษาที่โดนฆ่าเนี่ยเรียนอยู่เนี่ยมีรับแจ้งเหตุว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกขโมย สองเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วกล้องวงจรปิดหลังมหาลัย ก็จับเอาไว้ได้ว่า คนที่ขโมยมอเตอร์ไซค์ไป ก็คือคนเดียวกับ อีสาวสองคนนี้ มีการขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้มาที่หอพักของเพื่อนนักศึกษาปีหนึ่งคนนี้ที่ถูกฆ่า เป็นทั้งขโมยเป็นทั้งฆาตกรอีชาติชั่ว เป็นทั้งขโมยเป็นทั้งฆาตกร เป็นสาวสองเนี่ยไม่มีใครเขาว่าเป็นกระเทยเนี่ยอย่าทำให้ใครเขาดูถูก สาวสองหรือว่ากระเทยเนี่ยเก่งๆเขาพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่สิ่งที่มึงทำเนี่ยมันเกินมันโหดเกิน สาวสองเนี่ยเขาต้องมีจิตใจที่อ่อนไหวนุ่มนวล ไม่ใช่เหี้ยมอำมหิตอย่างมึงขนาดนี้ แล้ว หน่วยพิสูจน์หลักฐาน เขาได้นำร่าง ของน้องที่ถูกฆาตกรรมเนี่ย ไปตรวจปรากฏว่าเขาบอกว่าการที่ถูกแทงที่คิ้ว ถูกแทง ที่ใต้คางถูกแทงที่หน้าอกเนี่ย ไม่ได้เป็นสาเหตุ ที่ทำให้เสียชีวิตเลยแสดงว่าตอนน้องโดนเผาน้องยังมีชีวิตอยู่โหอีเลว มึงต้องเหี้ยมอำมหิตขนาดไหน ถึงทำได้ลงคอ แสดงว่าระหว่างที่ น้องนักศึกษาหนุ่มคนนี้โดนแทงแล้วเนี่ย ก่อนที่ เขาจะเสียชีวิตเนี่ย เขายังมีชีวิตอยู่ แล้วเขาอาจจะโดนอีนี่เผาอำพราง ต่อจากที่ไปฆ่าน้องคิดว่าน้องคงตายเลยแต่น้องยังไม่ตาย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าน่าจะเกิดจากการบาดเจ็บสาหัสและมีการสำลักควันไฟ เข้าไปอย่างมากจึงทำให้ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในเวลาต่อมา คนที่เขาเข้าไปดับเพลิงในห้องให้เขาก็เป็นเพื่อนข้างห้องนี่แหละครับ เป็นคนที่อยู่หอพักนี่แหละ เขาก็ไปลากศพออกมา เขาคิดว่าน่าจะยังช่วยเหลือได้อยู่ แต่ปรากฏว่าก็เสียชีวิตตรงนั้นแล้ว ทำไมมึงโหดเหี้ยมอำมหิตขนาดนี้นะ ผมไม่รู้ว่าสาเหตุระหว่างคนสองคนระหว่างเพื่อนสองคนนี้ เขา จะมีปัญหาเรื่องอะไรกัน แต่ทั้งคู่ ก็เรียนอยู่มหาลัยเดียวกันและอายุเท่ากัน21ปีเท่ากันปีหนึ่งเหมือนกัน กำลังจะมีชีวิตที่สดใส และน้องที่เสียชีวิตที่โดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเนี่ย แม่เขาเสียใจมากเพราะเป็นเด็กที่ขยัน ส่งตัวเองเรียนรู้จักทำมาหากินเลี้ยงตัวเองอยากมาเรียนที่นี่น้องก็เดินทางมาตั้งไกลมาจากภาคใต้ มาเรียนที่นี่แล้วมาส่งตัวเองเรียน แต่เป็นความโชคร้ายของน้องผู้ชายนักศึกษาปีหนึ่งคนนี้ที่ต้องมาเจอเพื่อนเลวชั่ว ที่โหดเหี้ยมอำมหิตขนาดนี้ เป็นวัยปีหนึ่งเป็นวัยเฟชชี่ชีวิตกำลังจะมีความสุขในวันข้างหน้า และก่อเหตุที่ไหนไม่มาก่อเหตุมาก่อเหตุแถว ถิ่นผม ที่ผมเคยอยู่ที่ผมเคยค้าขาย ผมคุ้นชินกับ บริเวณหอพัก แถวนี้ที่เกิดเหตุเป็นอย่างดี มึงก็ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเดือดร้อน หวาดผวาขวัญกระเจิงกับเหตุการณ์อันโหดเหี้ยมโดยฝีมือของมึง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปแกะรอย มันก็เอารถมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาเนี่ย ไปจอดทิ้งไว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็เดินทางโดยรถไฟหลบหนีไปไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนตอนนี้เขากำลังเร่งล่าตัวมันอยู่ ไม่มีแรงใดเสมอเท่ากับแรงกรรมมึงจำไว้ แล้วมันจะเป็นตราบาปติดตัวมึงไปชั่วชีวิตจนถึงชาติอื่นๆ ทำไมถึงต้องฆ่าเขาได้มีปัญหาอะไรใหญ่หนักหนาอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นเรื่องของเพื่อน แต่เพิ่งอยู่ปีหนึ่งเอง เป็นเพื่อนจริงแต่อาจจะไม่ได้สนิทอะไรกันมากแต่ก็รู้จักกันที่เป็นเพื่อนเรียนมหาลัยเดียวกัน โอ้โหเลวจริงๆ จับตัวมันมาให้ได้และประหารชีวิตมัน นะครับ น้องนักศึกษาหนุ่มคนนี้คงจะไม่เอามีดแทงตัวเองคงจะไม่มีการเผาตัวเองนะครับ เพราะก่อนที่จะมีกลุ่มควันโพยพุ่งออกมาจากห้องหอพักนี้ อีสาวสองนี้วิ่งออกมาก่อนแล้วหลังจากนั้น ก็มีกลุ่มควันโพยพุ่งออกมาจากห้องนี้ ที่น้องนักศึกษาหนุ่มเนี่ยโดน ฆาตกรรมอำพรางโดยการโดนแทงและถูกเผาในห้อง โอ้มึงกล้าเผามึงต้องเหี้ยมขนาดนั้นนั่นคนนะเว้ย คน ไม่ใช่สิ่งของ แล้วเผาอำพรางนั่นห้องหอพักนะไม่ใช่เตาเผาที่วัด เผาอำพรางหรือมึงจะเผาหอพัก นะครับ จับได้นะถ้าจับอีนี่มาได้นะคนในเรือนจำต้อนรับมันหน่อย ถ้าจับอีนี่มาได้นะในเรือนจำต้อนรับมันหน่อย รับน้องมันหน่อย อยากสวยมากใช่ไหม เดี๋ยวมึงเจอ แดน8เดี๋ยวพี่ๆเขารอต้อนรับมึงอยู่ นะ เดี๋ยวมึงเจอโหดเหี้ยมของแท้อยู่ข้างใน คนข้างในเขาเกลียดฆาตกร กลุ่มคนข้างในเขาอาจจะมีคดีทำร้ายร่างกายปล้นจี้ แต่มึงเข้าไปเนี่ย เข้าไปในข้อหาพยายามฆ่า แล้วก็เป็นฆาตกรเนี่ยมึงเข้าไปแล้วแหม เป็นสาวสองนี่ นะแต่ถ้าสาวสองดีๆเนี่ยเขาจะอยู่ข้างนอก เขาจะทำมาหากินเขาจะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานให้เป็นที่ยอมรับในสังคมมีเยอะแยะมากมายตัวอย่างดีๆมีเยอะแยะมากมายไม่จำไปจำตัวอย่างหาอะไรของมึง การที่คนเราจะฆ่าคนได้เนี่ยมันต้องมีจิตใจที่โหดเหี้ยม เป็นพื้นฐานมาก่อน มันต้องมีจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิต มันถึงจะฆ่าคนคนหนึ่งได้นะ ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามมันมาให้ได้เพราะมันคือภัยอันตรายของสังคม อย่าปล่อยให้มันลอยนวล นะเอามันไปไว้แดนแปดเอาให้แม่งกลายเป็นผู้ชายเลยให้แม่งกลายมาเป็นผู้ชายอีกครั้งหนึ่ง โหดเหี้ยมอย่างนี้มึงอย่าไปเป็นสาวสอง โหดเหี้ยมอำมหิตอย่างนี้เสียคนที่เขาเป็นสาวสองดีๆหมดมึงต้องกลับมาเป็นชาย นะต้องกลับมาเป็น ชายเดี๋ยวเขามีคนจัดการให้ข้างใน นะครับ โหดมาก น้องนักศึกษาปีหนึ่งต้อง ทรมานเป็นอย่างมากกว่าเขาจะเสียชีวิต ทั้งโดนแทงทั้งโดนเผาโอ้ตายแล้วแล้วมันกล้านะอยู่ใน ละแวกชุมชนที่มีคนอยู่คับคั่งนะครับ หอพักน้องที่มันก่อเหตุเนี่ยอยู่ในละแวกชุมชนที่มีคนคับคั่งนะ เผาอำพรางเผาหาพ่อมึงเหรอเผาอำพราง จะลามไปห้องข้างๆเขาด้วยเกิดห้องข้างๆเขามีลูกเล็กเด็กแดงอยู่มันจะไหม้กันไปทั้งตึกทำยังไงทีนี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่ไฟไหม้ หอพักนักศึกษาทั้งหอขึ้นมาลามไปทั่ว โอ้โหเหี้ยมนะครับ ดูดิเล่าไปเหงื่อแตกไปโหโหดเหี้ยมมาก ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็ เรื่องของน้องนักศึกษาปีหนึ่งคนนี้ นะครับที่ถูกฆาตกรรมเนี่ย เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน นะครับเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน การหาเงินส่งตัวเองเรียนการหาเงินเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันคนเรามันแตกต่างกันภาระคนเรามันยิ่งใหญ่มันหนักหนาสาหัสไม่เหมือนกัน การหาเงินของเขาคุณอาจจะดูเพียงน้อยนิดแต่มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับเขาก็ได้ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ทุกคนต่างมีปัญหาในชีวิตไม่เหมือนกัน แต่อีสาวสองคนนี้มึงต้อง รับกรรมครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะมันสะเทือนขวัญ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามขอบพระคุณทุกท่านที่กดแชร์ฟังกันในรูปแบบของข่าวชาวบ้าน เป็นการเล่าแบบสไตล์ผม แบบข่าวชาวบ้านเลย นะครับผมเปรียบเสมือนผู้ใหญ่บ้านเอาข่าวสารมาเล่าให้ลูกบ้านฟัง คุยกันแบบให้เข้าใจง่าย ขอบคุณทุกการกดแชร์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับก็จะมีข่าว นะครับมาเล่ามาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆในรูปแบบฉบับของผม หยิบยกเรื่องราวของชีวิตประจำวันมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังกันตรงนี้ผิดพลาดพลั้งไปให้อภัยกันด้วยกิริยาวาจาใด ในการพูดคุยในไลฟ์สดตรงนี้มีไม่สุภาพไปบ้าง ต้องขอกราบประทานอภัยทุกสิ่งทุกอย่างคืออรรถรสในการรับชมดูเพื่อเป็นอรรถรสดูเพื่อทราบข่าวสารดูเพื่อเป็นความบันเทิง บางวันก็จะมีเรื่องราวของการเตือนภัยมิจฉาชีพแบบใหม่ๆมาเล่าให้ฟังขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกการกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลย แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของหน้าฝน ใครที่อยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์ อันนี้ดีมากต้องขอฝากเอาไว้ด้วยใครที่อยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์ ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไร ให้นึกถึงยางไทยตรานกอินทรีหรือยางไทย Atlander นี่ครับ จำไว้ให้แม่นนะครับยางไทยตรานกอินทรีหรือยางไทย Atlander มีจัดจำหน่ายแล้วทั่วประเทศครับ มีตั้งแต่ขอบ15 16 17 18 ขอบ 20 มีรับประกันเพียบพร้อม นะฮะ เขาผลิตออกมารองรับการใช้งาน ของท่านทุกประเภท ไม่ว่าท่านจะขับระยะใกล้ส่งลูกไปโรงเรียนขับระยะใกล้ไปจ่ายตลาด หรือท่านขับระยะไกลไปทำงานข้ามจังหวัดติดต่อกันหลายๆจังหวัด หรือ มียันยางนักแข่งระดับประเทศในสนามใหญ่ๆ Atlander นะครับ มียันยางนักแข่งระดับโลกเลยก็ว่าได้ ยางไทย Atlander หรือยางไทยตรานกอินทรีชื่อนี้จำให้แม่นจัดจำหน่ายแล้วทั่วประเทศสามารถพิมพ์คำว่า Atlander หรือพิมพ์ว่ายางไทยตรานกอินทรีได้ ทุกแอป ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทาง เขาจะมีคลิปรีวิวตั้งแต่วิธีการผลิตโรงงานใหญ่โตอยู่ที่ประเทศไทยผลิตแบบมาตรฐานเลยครับ โรงงานใหญ่มาก แต่ละเดือนเนี่ยผลิตออกมาเนี่ยแทบไม่พอ เพราะตอนนี้ยางไทย Atlander เป็นที่ต้องการของคนที่อยากจะเปลี่ยนยางในช่วงนี้เป็นอย่างมาก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกจะเปลี่ยนยางครั้งคราวใดต้องนึกถึงยางไทยตรานกอินทรีหรือยางไทย Atlander จัดจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ ข่าวหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังต้องรอติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ